กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางไกลและก็ทางไกล ผู้อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ๋าที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะเจ้าค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่2พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายผู้ข้าเด้อพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกีบนิ้วมือนางเนาะพี่น้องหรือว่ากีบเล็บมือนางเนาะพี่น้องจ๋าเนาะกีบเล็บมือนางซ้อนเนาะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะกีบเล็บมือนางซ้อนมื้อนี้พิเศษแน่ก็คือว่าผู้ข้าสิสอดไส้ดอกรักเข้าไปเจ้าค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามกับกีบเล็บมือนางเนาะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมื้อนี้ก็คือใบตองและก็เป็นดอกรักเนาะเจ้าค่ะ ดอกรักหนึ่งดอกจะมีทั้งเบิด5แฉกเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ มีทั้งเบิด5แฉกให้เฮาฉีกออกแฉกนึงเนาะเจ้าค่ะโอ้ยโทรศัพท์ผู้ข้าคือมัวแท้ ฉีกออกแฉกนึงให้เหลือ4แฉกเด้อเจ้าค่ะเนาะ หลังจากนั้นให้เฮาฉีกใบตองเลยจ้า กีบเล็บมือนางซ้อนตัวนี้ที่ผู้ข้าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าสิเฮ็ดตบแต่งขอบบายศรีหรือว่าตบแต่งขอบพานขันหมาก แต่บ่ได้เอา ตบแต่งขอบมันนะพี่น้องมันซึ่งมีความขนาดที่จะใหญ่เนาะ โอ้ยใบตองก็ได้ นี่ ขนาดก็สิใหญ่นิดนึงเนาะพี่น้องเจ้าค่ะฉีกใบตองความกว้างประมาณ3นิ้วเนาะเจ้าค่ะ3ข้อผู้ข้าก็ตีไป3นิ้วเด้อพี่น้องจ้า <laughs> หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พับทบเข้ามาแนวนี้จ้า พับทบครึ่งลงมาเลยจ้า แล้วใส่นิ้วซี่เฮาย่อเข้าไปจ้า ย่อเข้าไปแนวนี้ จ้า ฝั่งนี้ก็คือกันจ้า ย่อเข้าไปแนวนี้ ทั้งสองฝั่งเด้อจ้า ตรงหัวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นบ่พี่น้อง เป็นหัวแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็วางดอกรักลงไปจ้ะ วางลงไปปุ๊บ เราก็พับข้างขวามาจ้ะบัดนี้ ปุ๊บ พับข้างขวาแล้วก็พับข้างซ้ายบัดนี้โอ๊ยตายตายคือมื่นแท้ พับข้างขวา พับข้างซ้าย ใส่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็พับชั้นที่2ลงจ้า นี่ หลังจากนั้นก็แม็กจ้า นี่ กีบเล็บมือนางซ้อนสอดไส้ดอกรัก พี่น้องจ๋าง่ายบ่เจ้าคะ นี่ ถ้าอยากให้มันง่ายพี่น้องก็ตัดตองออกก็ได้ให้มันสั้นลงนิดนึงใบตองมันอยากยาว ตัดให้มันได้ขนาดเนาะผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยที่ผู้ข้าบ่ได้วัดใบตองให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ผู้ข้าเทียบเอากับนิ้วผู้ข้ากับประมาณ3นิ้วเจ้าค่ะ1ข้อต่อ1พี่น้องเอ้ย พับลงแนวนี้เจ้าค่ะ พับลงแนวนี้เนาะเจ้าค่ะ แล้วก็พับทบเข้าแนวนี้นี่ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันเจ้าค่ะ นี่พับทบเข้าแนวนี้จ้ะ โอ้ย ผู้ข้าแล้วสิเป็นบ้าหลงส้น เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด บัดนี้ลืมพี่น้อง <laughs> ขนาดเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ได้นี่พี่น้องเจ้าขา เรื่องของเรื่องกลีบตัวนี้ผู้ข้าบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ กลีบเล็บมือนางซ้อนนี่ผู้ข้าบ่ค่อยได้เฮ็ด เวลาเฮ็ดก็เลยหลงส้นแหละพี่น้อง แล้วก็พับตัวนี้เข้ามาบัดนี้ ข้างนี้ก็พับเข้าคือกันจ้ะ ข้างนี้ก็พับเข้าจ้ะ ข้างนี้ก็พับเข้าจ้ะ นี่ อันนี้เราดันลงได้นิดนึงจ้ะ นี่ ก็แม็ก ตัดส่วนเกินจ้ะ อันนี้ก็ดันลงไปเลย โอ้ย คือทรงอยากวินหัวพี่น้อง เมื่อกี้ข้อยฉีดยากันยุงใส่มด ข้อยละวินยากันยุงซ้ำบัดนี้ เอาใหม่อีกจักอันหนึ่งพี่น้อง มันก็พับใบตองจะเป็นฮอยเลย เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด บัดนี้หลงส้น นี่ พับย่อเข้ามาแนวนี้ แล้วก็พับทบเข้าหากันแนวนี้ อันนี้ก็คือกันเจ้าค่ะ <laughs> พับย่อแล้วก็พับทบเข้าหากันแนวนี้ นี่จะเป็นลักษณะแนวนี้ หลังจากนั้นก็วางดอกรักลงไปจ้าพี่น้องจ๋า วางดอกรักลงไปแนวนี้เด้อจ้า แล้วก็พับทบเข้านี้ อันนี้ก็พับทบเข้านี้ อันขวาก็พับทบเข้ามา ซ้ายก็พับทบเข้ามา ดิ มันก็สิเป็นคือเล็บมือนี่พี่น้อง เล็บนิ้วนาง เล็บมือนางซ้อน เว้าภาษาว่านิ้วมืออีกแล้ว <laughs> โอ้ย ตาย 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 เมายากันยุงพี่น้องเอ้ย เมายากันยุงอีหลีเด้อนี่ บ่ตัดบ่ต่อเด้อตัวนี้ เอาเป๊ะๆ เดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง อันหลงก้ำหลงส้นก็สิให้หลงก้ำหลงส้นไปเลยจ้า เนาะ ตายพี่น้องเอ้ย เมาอีหลีเด้อนี่ วินหัวป้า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 อยู่นี่ บ่แม่นว่า โอ๊ย แก้ตัวว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ถูก เดี๋ยวบ่ได้แม่นเด้ เริ่มวินหัวแล้ว เริ่มวินหัวตั้งแต่เฮ็ดอันแรกแล้วพี่น้อง มาอันสองแล้วหลงส้น บัดนี้นั่งพับอยู่ผู้เดียวจนใบตองเป็นฮอยบัดนี้ เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใดวะ เมื่อกี้กูเฮ็ดแนวใดวะ อยู่พี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง สิแม่นให้เขาเจ้าเบิ่งเจ้าของก็หลงทีบหลงแดนเนาะ ส่วนตัวนี้เฮาเอามือบีบลงปุ๊บ มันก็สิเป็นฮอยป่องๆ ขึ้นอันนี้จ้ะ เฮาสิบีบก็ได้ บ่บีบก็ได้เนาะ ส่วนหัวตัวนี้เนาะพี่น้องเจ้าค่ะ เล็บมือนางซ้อนเนาะเจ้าค่ะ กลีบเล็บมือนางซ้อน งามบ่เจ้าค่ะ สอดไส้ดอกรักเนาะเจ้าค่ะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้ข้านำมาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องจ๋า ผิดพลาดอันใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า